ก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ กลับเข้าสู่เกม Dead Island Definitive Edition อีกครั้งหนึ่งนั่นเองกับ part ที่เท่าไหร่แล้ว ก็ไม่รู้น่าจะประมาณ part ที่ สาม สี่ เออ ประมาณนี้ จำคน cast เองลืมเอง เออ นั่นแหละครับ ก็อยู่กับคุณนะครับ ใครใครครับ วันนี้เสียงแหลมมาเลย โอเคครับ แล้วก็จะมารับ quest กันต่อเนาะ จาก part แล้ว กลับไปฐานหลักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตาล อันนั้นไปเลยดีกว่า เสียเวลาขับรถ Fast Travel Fast Travel ข้อแรกนะเว้ยเขียนว่า Life Lifeguard Tower
มาข้อแรกอ้าวกูได้กดอะไรไปไฟละ
ก็กูกดไปแล้วไง Fast Travel กลับมา อ้าวติดแล้ววะ
ไหนละขึ้นมาไม่ได้เลย
กูจะดูว่ามัน quest ไอ้นี่มันปลดหรือเปล่าไง จำไม่ได้แล้ว คุยสละมีอะไรขึ้นไหม
ขึ้นละ
เออขึ้นแล้วเหมือนกันครับละสองร้อยกว่าเมตรปะ
เออของ
ไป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 ตามไป รู้สึกว่ามันขับรถไปไม่ได้นะ เราติดแล้ววะเนี่ย มันเออเออมันขับรถไปได้มันมันมันให้ไป ที่ที่ปั๊มน้ำมันอะ ไปทำไมวะปั๊มน้ำมัน อ๋อไปเอาอาหารเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปเอา ต้องให้ได้บูใช่ไหมไอ้เช็ด ไอ้ชน ชนเลยไอ้เช็ดจะชนตู
เอาไอ้นั่น แสดงผักฐานที่ตายดิ
มันมันฐานแตกไง
ก็น่าแตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกาแฟแต่ได้เป๊ปซี่ก่อน
มันไป sniper อะไร
ใช่ ใช้แรงงานเพื่อนนะครับเอาไว้ข้างหลังไว้ข้างหลัง ไปครับไปครับไปครับ
sniper อะไรไม่รู้ที่เป็นลูกเป้า
ไม่ใช่ไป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 ที่ห้าร้อยหกหกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนมันชนชนมันชน เออนั่นแหละนั่นแหละ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอารถจอดไว้เอารถจอดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ เคลียร์ เดี๋ยวไปเอาอันไกลก่อนนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาลตาลมันมันมันให้ไป มันให้ไปกดสวิตช์ป่ะเดี๋ยวดูก่อน
ไม่รู้
มันมีไฟฟ้าตรงนี้เข้าไปไม่ได้ช็อตช็อตมันต้องปีนขึ้นมาข้างบน มันต้องไปเปิดปลดสวิตช์ด้วยตาลมานี่มานี่มานี่ มึงเห็นด้านบนป่ะสายไฟอะ ตามสายไฟไปอะ
อ๋อ
ต้องเอาต้องเอารางต่อขาขึ้นไปเว้ย กูจะบู๊อยู่ข้างล่างเร็วๆแล้วกันมันนะมันมีสวิตช์ให้ปิดให้ปิด
อยู่ใจเย็น ยิงช้าจุงกูไม่เข้าใจเหมือนกันจะใส่กระโปรงไม่ใส่กางเกง
ตาย อุตส่าห์ ปิดยัง
ค้างอยู่ ปิดละ
ลงมาด้วย อึดจริง ไปต่อไปต่อ มึงต้องถังน้ำมันมากูว่าแล้ว
โยนไปวิ่งไปไว
ตาหลัง หลัง หลังโว้ย
อุ้ยเดี๋ยวระเบิดเลย
เอาถังมาเอาถังมาดีเลยดีเลย
ไป
ไปไปไป ไปไปเลย เรียบร้อยจะเหลือเลย เฮ้ยมาอีกตัวมันมีมันมีสองตัวนะเว้ย
ไอ้ตัวไม่ตายเลย
มันมีตัวใหญ่ตัวนึงมันมีตัวใหญ่ตัวนึง เอาแล้วมึงวิ่งเข้าไปเหรอ อ๋อกระเด็นเลยเฮีย ไม่ได้ยินเว้ยเมื่อกี้โทษที เดี๋ยวไปฮิวเดี๋ยวไปฮิว รอรอก่อน
ตัวแล้วตัวมา
อะไรวะ กูสาห์จะวิ่งกลับไปฮิวไอ้ห่า
ไม่แค่ระยะเดียว
<laughs> โอ้โหไม่ตายด้วย
ไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยมาฮิวกูก่อนได้ไหม กด F ปะกด F แล้วมึงปิดสวิตช์อีฟากนั้นยังน่ะ
ดัง
เอา
อะไรอีกฝั่งไหนวะงง
ไอ้ที่เราพังเข้าไปเมื่อกี้
ดัง
อ้าวกูนึกมึงปิดไปแล้ว
เออ มึงไม่บอกหรอเออ
กูปิดเอง ไฟดับปุ๊บมันขึ้นไปข้างบนได้เลยนะเว้ย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มีมีตัวใหญ่อยู่ข้างบนนะเว้ย
อย่าไปกลัว โอ้โหเบลเลอร์ อุ้ยเอ้าเหี้ยมาไง
อ้าวเอา <laughs> ตายเลย
ตายเหรอ
ไอตัวที่มึงชกเมื่อกี้ มันสมจริงภาคนี้คือเวลาศพมันไหม้เว้ยคือกล้ามคือแบบคล้ายๆว่ามันเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันจะไหม้ไปด้วยอะไรเงี้ยถ้าเป็นภาคเก่าคือมันจะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม มีคอนโง่ๆกัน เฮ้ยมี Molotov Molotov
ขึ้นมาทำหอยเหรอ
นี่ไงเราต้องลงมาทางนี้
อ๋อ
กูเก็บได้อันหนึ่งแล้วอะ
เปิดได้
Maybe there's something inside.
ของกาก
อะไรวะ เออเก็บไปกูไปไป พังประตูดิพังประตูดิ เออเออ ก็ไม่มีอะไรในร้านนี่หว่าเออมีตรงนี้มีตรงนี้อีกสี่อีกอีกสี่อัน แต่เราต้องใช้สาม ไปรถมาเทียบเลยก็ได้มั้ง คันนี้เปล่าวะเออ เราต้องใช้อันนึงเดี๋ยวกูเข้าไปเอาเองมึงสตาร์ทรอเลย เสร็จแล้ว
เอ้า
เอามาตั้งเยอะตั้งแยะโอ้
สองสองอันเลย
จำได้มันต้องใช้เยอะกว่านี้ไม่ใช่ไงวะ ข้างบนข้างบน
What's in here?
คุยคุยยัง
ดัง
คุยเลย มันจะให้เข้าไปในโรงแรมมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อืมเข้าไปเข้าไป
ไปของเราทมิต อยู่ต้องเข้า
โรงแรมปะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูดู เงียบแบบที่ไป
โรงแรมโรงแรมโรงแรมเข้าไปโรงแรมอันเนี้ย
นะ มีบาร์เลยครับเอ้าเก็บตังค์ไอ้แก่เลย
วาบเข้าไปแล้ว ให้ระวังนะเว้ย ชอบเกมเนี้ยภาคนี้ตรงที่ว่ากระจกอ่ะอ๋อ คือกระจกมันจะใสๆนะพอฟันปุ๊บ อันนี้อ่านว่าอะไรตาลแอลกอฮอล์ใช่ไหมโอ้โคตรเยอะเลยวาย นี่นี่ฟันฟัน ได้ดิ มีตังสามพันเก็บเก็บไปยัง อ๋อ มาเบียดตู้อีก นี่มันยิ่งกว่าโจรนะนะมึงกับกูทำเนี่ย
โดนดิปล้นเนี่ยตอนเนี้ย
ถ้ามึนหัวนี่ก็ดูจอเล็กได้นะครับ เพราะมุมกล้องมันจะต้องสายไปสายมา ช็อตช็อตช็อต โอเคไปตามทางเลยเนาะจะได้แบบ ไม่เสียเวลารวดเร็วใช่ใช่
รวดเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีเงินให้รูท แปดเก้าร้อยเก้าร้อย มีการกินตัดหน้ากันเล็กน้อยไม่เป็นไรเว้ย
รู้สึกว่าเต็มไหมผมลืมไป
อืมตรงนี้มีให้เก็บบานเลยตาเหล้าอ่ะ
เยี่ยนะ
ตรงนี้มีเหล้าให้เก็บบานเลยวะ กูรูทครึ่งนึงนะเว้ย โอ้ยเหี้ย กูรูทก่อนละเอาไฟไฟ
เล่าไว้ทำอะไรได้
ไฟช็อต เอ่อโมโนท็อปไอ้ระเบิดขวด แบตอันนั้นก็หมดว่ะ โอเคถึงแล้ว
เอามีทางนี้
เนี่ย ลงมา เอาไงวะ
เอาเลย มีอะไรเลย
นี่นี่นี่ เอาละเว้ยจะถึงฉากน่ากลัวแล้วเว้ยจะ horror ละ เฮ้ยมีอะไรวะ โคน่ากลัวแล้วโหเหล็กเสียบหัวเลยครับคุณผู้ชม
ถังระเบิด
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง ไอ้เหี้ยเก็บ
แล้วเวลหกแล้ว ใครมาทำอะไรวะ
กูฟันทิ้งไปแล้วมันมาตบหลัง อะไรวะนั่นอะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเข้าไปไง
ไปนี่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  ห้องครัวนะครับห้องครัว
ต้องมีถังแก๊สป่ะ
ไม่มีอะ อะไร ก็เยอะไงก็ถึงบอกมันเยอะ โอ้โหใครวะเนี่ยล่อสักกระเด็นเลยตัวใหญ่ปะวะ ไม่ใช่นี่ว่ะ ตัวใหญ่มา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ถือมีด
เต็มตัวเลย
อะไรอะ
มึงเสือกฆ่ากูจะปา
<laughs> ปลาวืด
เออมืดดิ
ไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บในห้องครัว มันไม่มันไม่ค่อยมีตังค์
เก็บหมดทุกอย่างหมดได้
กูเสียเวลาเก็บมาแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
เลือดหมดหมดเลยครับ
จะเซอร์ไพรส์กูเหรอ
ใจเย็น
เก็บได้ปะ กล่องอ่ะ
หายนี่หว่า
เปิดปะ อะไรเปิด
สิบเอาเก็บได้เก็บได้ปะไม่รู้ไม่ถึง ดาบมันก็ไม่อะไรกินได้นะ
กูเล่นไปเกือบท้ายเรื่องถึงจะมี อ้าวตายละตายละ มีที่ซ่อมมีที่มีที่ซ่อมมีที่ซ่อม ตรงนู้นตาลอีกสองตัว หัวขาด
ไปเลย อยากว่ายน้ำชู
ว่ายได้นะเว้ย
โอ้
ถ้าแบบถ้าสมมติเรา <coughs> จะไปเข้าพักโรงแรมแล้วเจออย่างนี้เนี่ยก็ไม่ไหวนะ อาตาลถ้าตื่นมาในโรงแรมแล้วเป็นอย่างนี้จะจะนึกถึงอย่าง จะคิดยังไงเดี๋ยววะเนี่ย
ก็ถ่ายวิดีโอ
จะเป็นอะไรที่โคตรหลอนเลยแบบว่า ไปเช็คอินโรงแรมมาเนาะตื่นเช้ามากว่านึงไอ้เหี้ยทั้งเมืองเป็นซอมบี้นะ ไม่ไม่ก็พูดให้ฟังไง โอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เอามีดมาฟันน่ะ เดี๋ยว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 ถีบลงมาข้างล่าง ลวงลงไปแล้วตาย
เดี๋ยวหมดแรงแรงก็มัน
เฮ้ยมันมีมีดมันมีมีดระวัง มันมีมีดไอ้พวกนี้มันอันตราย ซอมบี้อันตรายคือซอมบี้ถือไอ้ซอมบี้ถือมีดนะครับ รู้ตัง โห รอสักครึ่งหลอดเลยอะ เหลือฮิวอีกตั้งยี่สิบอีกแค่ยี่สิบหกอันเองวะ กระดาบใกล้พัง ก็ถีบจนตายเลย เคลียร์ครับคอมมานโดคอมมานโดคอมมานดอส คุยคุย มันให้ไปเอายาให้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยไวคลิปไปเนาะ
ใครรู้สึกไงกูต้องช่วยเหรอ
แลกกับทางออกไง ลองไอ้ข้างๆ
โอ้ยโดนช็อต เอ้าผมว่าไงเนี่ย
ไปทางนั้นอะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ซัดกระเด็นเลยวะ แขนขาดยัง
เอ้าวางผิดวะ
ไม่มียา มียา กดเมาส์รัวๆเลยนะมึง
โอเคเรากดคีย์บอร์ด
เออ รูดรูดรูด โอเค เคลียร์แล้ว อ่ะ ไปไปไป
แม่งได้
ถีบมันลงหน้าต่างมาเลยเออ ไอ้เหี้ยข้างหลังมาไม่เห็น โอ้โห
ตกนี่กระจาย
มีดพังมีดจะพังสองเล่มแล้ว ต้องรู้ตังค์ครับช่วงนี้ เฮ้ยมีตู้กินน้ำตรงนี้ฟรีอะถ้าเลือดจะหมดมากดได้ ไม่ใช่กินฟรีดิจ่ายตังค์อะ
ห้าบาท
ไอ้เหี้ยตังห้าเหรียญแค่ห้าเหรียญเก็บศพก็ได้หรอก
ห้าเหรียญ
ใส่แตกนะ
เปิดแค่นี้
โอ้โหไอ้ตาล นี่การ์ดจอรุ่นไหนเนี่ยคอมพวกเนี้ย
โอเค ทีสองหนึ่งศูนย์
ไอ อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ข้างในก็ได้การ์ดจอพวกเนี้ยเทพ ดูเคสก็รู้แล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห
โอ้โหโคตรเยอะ
ของซ่อมไม่หมดเลย
ประตูเปิดแล้ว ยืนเท่หน้าถีบไอ้ห่าเออ
โคตรเท่เลยสัตว์เอ้ย
โอเคกูไปบูแล้วนะ
ต่อยดิ
อ๋อ
ซ้าย
ให้ reboot ด้วยให้ให้ reboot แบบ Windows อะไรเงี้ย คอมค้างอะไรเงี้ย
ต่อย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 โอ้โหปิวเลยต่อยทีเดียว
กระเด็นเหมือนกันวะ reboot reboot
ปุ่ม reset ไม่มีวะ
เคลียร์ข้างในก่อนนะเว้ย คนละเครื่องคนละเครื่อง
เยี่ยมไม่ตายเลย
กูบูทเครื่องนี้เสร็จแล้ว ซ่อมอาวุธก่อน
มาเยอะ
ซ่อมไว้ก่อนเนี่ยเผื่อไม่ไม่ไม่ประมาท
Running, you did it? Good. The door to the parking lot is unlocked, and a large part of the system is up and running again. I'm just worried about the power and the
คุยเร็วๆหน่อยได้ไหม ไปแล้วไปแล้วสามสิบกว่าเมตร ไอ้เอาน้ำก่อน เมื่อกี้โดนตบกระเด็น
มีดนะครับลงด้วย
ลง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 
What do we have here?
โอ้โห
มันยังไม่เจอไอ้พวกนั้นนี่หว่าในโรงแรมจำผิด นึกว่าต้องมีบูปืนกันสักหน่อยวะเนี่ยไม่มี ล่วง ไม่มีฮอด้วยนะ อุ้ยนมระยะประชิด เป็นพี่น้องกันปะวะสองคนเนี้ย
หัวแหกเลย ไปไปขับรถ
แล้วทำไมฮอมันบินอะไรวุ่นวายวะเนี่ย โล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 ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โหรถแล้วมองทางแทบไม่เห็น เออลงเหรอ
เออลงลง
มีคนรถมาจอดว่าแบบ จี ที เอ เลย
มันเป็นรถหุ้มเกาะเห็นไหมล่ะมันเป็นแบบอะไรแบงค์ออฟอะไรเนี่ย บันนอย รางวัลเป็นอะไรวะ ไดมอนด์ครับเป็นเพชรไอ้ยา โอเคเนาะเดี๋ยวขอตัดจบ part ไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่ามันมันจะยาว
วิวไหม
ฮะ
วิวไหน
ก็วิวนี่ไงเนี่ยวิวเดิม
เอ้ามันให้ไปไหนกัน
ๆรับเคสได้เหรอใจเย็นใจเย็น
ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับก็ขอตัดจบ part ไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ต่อจากนี้ก็รอติดตามต่อนะครับเพราะจะลงน่าจะลงเร็วๆนี่แหละใน part ถัดไป โอเคนะครับคุณตาลมีอะไรจะกล่าวไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีครับผมแล้วมาต่อยตู่ไอ้บ้าเลย
ไม่ไม่ให้โชว์สนับไงสนับมือสนับ
โอเคครับแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับถ้าถูกใจคลิปนี้หรืออยากจะ ให้กำลังใจผู้เล่นคนนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็แชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ